กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ทั้งช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับพ่อพี่น้องครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทั้งช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งมาด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ เพื่อนพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆเป็นประจำทุกวันแบบนี้ซึ่งคลิปนี้นะครับกับผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางธนาคารธกสนะครับสำหรับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำงวดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับซึ่งก็ยังคงมีชาวนาหลายท่านที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับจากทางเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจนะครับสำหรับข่าวสารดีๆประจำวันนี้นะครับโดยล่าสุดนะครับกรมการค้าภายในได้ประกาศจากคณะอนุกรรมการกำกับและดูแลกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำงวดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับตามที่รัฐบาลได้อนุมัติสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยมติที่ประชุมนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับเกษตรกรที่ระบุวันคาดว่าที่จะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับข้าวชนิดต่างๆความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชดเชยราคาส่วนต่างอยู่ที่ตันละ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ สอง ข้าวเปลือกเจ้าชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ สองร้อยสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ สาม ข้าวเปลือกเหนียวชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทสี่สิบหกสตางค์นะครับ ทั้งนี้สำหรับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างประจำงวดที่ยี่สิบเอ็ดซึ่งก็จะมีชาวนานะครับได้รับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุดซึ่งจะมีดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชาวนาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุด สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบหกบาท สอง ข้าวเปลือกเจ้าชาวนาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุด หกพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทและสาม ข้าวเปลือกเหนียวนะครับชาวนาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุด หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับจังใดก็ตามแล้วนะครับผู้สื่อข่าวยังได้รับการรายงานจากเกษตรกรที่เขาร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ในหลายจังหวัดภาคอีสานบางรายนะครับได้รับเงินแล้ว และบางรายได้รับเงิน แต่ว่าจำนวนบ่ครบที่ประกันรายได้นะครับ และยังมีหลายรายนะครับที่ยังบ่ได้รับเงินเลยนะครับ ซึ่งทั้งนี้นะครับจากที่กับผมได้สอบถามกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ได้รับแจ้งว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อนุมัติงบประมาณมาบ่เพียงพอบ้างนะครับ จังใดก็ตามแล้วนะครับ ก็ยังคงต้องรอความชัดเจนจากทางรัฐบาลในเรื่องนี้นะครับ และถ้าหากทางช่องของเฮานะครับมีข่าวสารความคืบหน้าอีหยังจังใดนะครับในเรื่องนี้ เดี๋ยวกับผมนะครับจะรีบนำข่าวสารดีๆแบบนี้ มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับฟังโดยทันที และก่อนสิจากลากันไปในมื้อนี้กับผมก็ขอให้พ่อพี่น้อง อยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงกันสุผู้สุคน ขอให้ได้รับเงินจากทางรัฐบาลโดยเร็วไวและก่อนสิจากลากันไปในมื้อนี้กับผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ